สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ i p i Story ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทานอาหารนะคะ กันที่ร้านอาหารณคลอง6นะคะ อยู่ที่คลอง6ลำลูกกาปทุมธานีค่ะ เอาละค่ะ ข้างในมีอะไรกินกัน เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ต้มยำนะคะ ทางร้านเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนี้นะคะ นี่นะคะโอ้โหเซ็ต นี่ไข่ อันนี้เขาเรียกไข่อะไรนะ มะตูมเหรอใช่ไหม หนึ่งชามนะคะ เขาจะมีไข่มะตูมมาให้หนึ่งลูกนะคะ ในหน้าตาของไข่มะตูมเห็นไหมเนี่ย น่ากินมาก โอเค เรามาลองชิมน้ำซุปดูนะคะ ต้มยำจริง ในชามนะคะ ประกอบด้วยกากหมู หมูสับ หมูแดง ถั่วฝักยาว อ๋อ ถ้าใส่ถั่วฝักยาวนี่มันคือสูตรสุโขทัยใช่ปะ เขาเรียกสูตรสุโขทัยนะคะ อร่อย นี่ ข้าวคลุกกะปินะคะ เรามาชิมกัน นี่ทางร้านเขามีหมูหวานมาให้เป็นถ้วยนะคะ เราก็เทใส่ไปเลย เทใส่ลงไปเลย เราต้องคลุกทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ การทานข้าวคลุกกะปิที่ถูกต้อง หรือเปล่า <laughs> โอเค แต่ขออนุญาตไม่คลุกพริกลงไปนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่สันทัดเรื่องการกินพริกเป็นเม็ดๆจริงๆ โอเค กุนเชียง โอเค หอมแดง มะม่วง ไข่หวาน โอเค ข้าวผัดกะปิมันได้หอมมากนะคะทุกคน หมูหวานก็หวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไป อร่อยอ่ะ เราอยู่กันที่ร้านณคลอง6นะคะ ตั้งอยู่ที่คลอง6ลำลูกกานะคะ เมนูต่อไปเนี่ย ผัดไทยกุ้งสดนะคะ โอเค เนี่ยไทยที่นี่นะคะ ก็มีเป็นเส้น เป็น ถั่วงอกมะนาว แล้วก็พริก แล้วก็ถั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่วมาให้ในกระด้งเนาะ เขาเรียกกระด้งไหมอันเนี้ย <laughs> กระด้งหรือกระจาด อ่ะ เราเริ่มจากการที่เราบีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ เอา ชิม นี่ น่ากินมากอ่ะ นี่นะคะ เราต้องคลุกทุกอย่างเข้าไปด้วยกันก่อน แต่อันนี้เขาน่าจะหยิบมาให้เราผิดนะคะ เป็นผักชีฝรั่ง <laughs> นี่เขาเรียก กุยช่ายนะคะ ผักกุยช่ายใส่ไปเลย นี่นะคะ นี่ คนให้เข้ากัน มันเป็นเส้นจันทร์ที่แบบหนุบดุนหนุบหนุบ หนุบหนุบมากเลยนะคะ สีสันนี่น้ำซอสผัดไทยที่นี่เขาค่อนข้างเข้มข้นนะคะทุกคน ลองชิมกันดู เส้นเขาหนุบมากค่ะ ไม่แฉะนะทุกคน เป็นผัดไทยที่ดีเลยอ่ะ อุ้ยอร่อย อุ้ยอร่อยอ่ะ ที่นี่เขาก็จะมีเมนูหลากหลายนะคะ อย่างเช่นมีพวกส้มตำ พวกผัดกะเพราอะไรหลายอย่างค่ะ แต่เมนูที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ เป็น signature ของเขาเลยนะคะ ชิมต่อค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขออนุญาตไป จัดการสิ่งที่เหลืออยู่นะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปร้านไหนกันนะคะ เรามาตามติดตามชมกันนะคะ วันนี้ POY SATI สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย